จ้ะ
เออแล้วก็การเรียนฟรีการทำงานฟรี
แล้วเงินเดือนเขาได้หรือเปล่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาก็กินเงินเดือนภาษีของเราทำไมไม่ตอบ
มีพี่น้องชาวพุทธทั่วประเทศและทั่วโลกค่ะวันนี้พอพอปส มา ติดตามเรื่องที่อปสเคยยื่นกับกรมการปกครองนี่เรื่อง
พรบฮัจญ์
เอ่อ พรบพรบอิสลามตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
สี่สิบสองยี่ยี่สี่
ยี่สี่
ห้าสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ห้า
และห้าเก้าแล้วก็เอ่อแล้วก็อะไรนะกฎหมายฮัจญ์ใช่ไหมหรือว่า
ห้าเก้า กฎหมายฮัจญ์ฮัจญ์ฮัจญ์ต่างๆ
อ่า ต่างๆและกฎหมายพวกอิสลามต่างๆที่มาเอาเปรียบคนพุทธ ตั้งแต่กฎหมายนี้ออกมานี้ประเทศไทยคนพุทธเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ทุกอย่างเกิดขึ้นตาฮาลานก็เกิดขึ้นเพราะกฎหมายฉบับพวกนี้ เป็นอิสลาม วิธีฮัจญ์โควต้าให้อิสลามเรียนฟรี เรียนฟรีเสร็จจบมาไม่ต้องสอบรับราชการได้เลยวิธีฮัจญ์แบงก์อิสลามตาฮาลานทุกอย่างออกมาด้วยกฎหมายนี้ค่ะแล้วก็ คนพุทธอปส ตัวแทนพุทธทั่วประเทศก็มา ยื่นหนังสือเป็นปีแล้วค่ะกรมการปกครองนี่ก็ก็ยังไม่ได้ตอบรับมาเลยว่าเป็นยังไง ทำไม ทำไมไม่จัดการเรื่องที่ชาวพุทธทั่วประเทศเข้ามาถามที่เข้ามายื่นหนังสือ ก็ไม่ก็ไม่ตอบอะไรมาเลยว่าพวกคุณนี้ ตั้งแต่มีกฎหมายพวกนี้เกิดขึ้น พวกมุสลิมก็มาเปรียบประเทศไทยคนไทยทั่วประเทศทุกอย่างขออะไรก็ได้ขออะไรก็ได้ทั้งๆที่พวกเขามีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ คนพุทธเจ้าของประเทศเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขออะไรยังไม่ได้เลยแล้วพวก ทาง หน่วยงานต่างๆรัฐบาลก็ให้เขา อะไรก็ให้เขาก็ขออะไรก็ให้เพราะอะไรเขาเป็นคนกลุ่มน้อยแค่ห้าเปอร์เซ็นต์แต่มาเอาเปรียบคนไทยพุทธเจ้าของประเทศ พวกคุณคิดยังไงแล้วแล้วคราวนี้ถ้าคง
เดี๋ยวผมไปแอบวิ่งแป๊บนึง
การปกครองใช่ไหมคะกรมการปกครองไม่
วังชัยยา
วงชยานี่ถ้าพวกคุณไม่ ตอบไม่ให้ ไม่ตอบมาว่า ว่าจะจัดการยังไงใช่ไหมคะ
ยังไง เราจะเรียกเราจะดำเนินงานทางกฎ
เราจะดำเนิน เราจะดำเนินการตามกฎหมายกับพวกคุณแล้วนะคะ
ใช่
ถือว่าพวกคุณเฉยละเลย
ละเลยละเลยต่อหน้าที่
ต่อหน้าที่ที่มายื่นเป็นปีแล้วยังไม่มี อะไรคืบหน้าเลย
แล้วยังจะมาคิดตั้งกรมฮาลาลอีก
เออ แล้วคุณคิดได้ยังไงมาตั้งกรมฮาลาลคุณมีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์และที่นี่ประเทศไทยเมืองพุทธ ถ้าจะตั้งก็ทำไมไม่ตั้งกรมของเอ ไอของพุทธล่ะ สินค้าพุทธอ่ะทั่วโลกเขายอมรับสินค้าพุทธอย.เขาไม่ได้ยอมรับตาฮาลานของอิสลามเลยของมุสลิมเลย พวกคุณอย่าคิดว่าพวกคุณจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจของพวกคุณแล้ว พวกคุณทำผิดกฎหมาย ถ้าคุณยังจะทำอีกคนที่อนุมัตินั่นแหละจะผิดกฎหมาย จะติดคุกติดตารางไปด้วย เพราะถือว่าสนับสนุนให้ทำพวกเขามาทำผิดกฎหมาย ต่อไปนี้คนไทยผู้เจ้าของประเทศจะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะคะ พวกคุณอย่าคิดว่าพวกคุณทำอะไรง่ายๆเหมือนที่ผ่านมาอย่าหวังเลย พวกคุณทำผิดกฎหมายมาตลอด ไม่มีไม่ได้ทำถูกกฎหมายเลยนะคะ
ก็
พวก
ท่าทีว่า
พวกเรา
เรียกร้อง
พวกเราพอปส
ถูกต้อง
ตัวแทนคนพุทธ ออกมาปกป้องถูกหมายด้วยนะ ไม่ใช่ผิดกฎหมายนะเนี่ย ออกออกมาตามรัฐธรรมนูญกฎหมาย
รัฐธรรมนูญ
เอ้าปวงชนชาวไทยที่ออกมาที่ชาติ พุทธศาสนาพระมหากษัตริย์บ้านเมืองมีภัย ถ้านอนหลับถ้าติดนอนเฉยก็พูดฉันก็ผิดกฎหมายอีกบ้านเมืองมีภัยไม่ออกมาเลย ดังนั้นพวกฉันออกมาทำ